เอาล่ะ
มันได้นะ
loading map ดูซิใครจะได้เป็นฆาตกร ไหนดูซิ
ความสนุกของเกมนี้คืออะไร
เราได้ฆ่าคนไง <laughs> แล้วก็ถ้าใครได้เป็นฆาตกรเราก็จะแอบแฝงว่าเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วเราก็จะฆ่าผู้บริสุทธิ์พวกนั้นไง
แล้วเราก็ได้เป็น บริสุทธิ์ไง
นี่เธอเป็นหรือเปล่าอ่ะ
ไม่ได้เป็นนะฉันก็ไม่ได้เป็นนะอย่ามาใกล้ฉันนะพวกนี้มันไว้ใจไม่ได้เกมนี้เราห้ามไว้ใจกันเด็ดขาดนะคะทุกคน
แล้วคนบริสุทธิ์ต้องทำอะไร
คนบริสุทธิ์ก็วิ่งหนีสิทำอะไรไม่ได้ก็มีแค่วิ่งหนีแล้วก็แบบโพสท่าเกิดอะไรขึ้นมะม่วง
อยู่เขาวิ่งมาใส่ผมอย่างนั้นหมายความว่าไง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่ามาใกล้ฉันไปไกลๆพ่อหนุ่มหูฟังสี่หูอย่ามาใกล้ฉันไป
ทำอะไร ทำไมผมตัวผมใส่หูฟังสีหูวะเนี่ยหมายความว่าคุณเอารหัสผมไปทำอะไรเนี่ย
เอาไปแฮกอะดูซิว่าจุดนี้ใครจะเป็นฆาตกรฆาตกรก็น่าจะแบบว่าเขาเรียกนะแบบว่าขนลุกหน่อยอะ
ใครเป็นฆาตกรรมกัน
<laughs> ดูสิมายืนออกันอยู่ตรงเนี้ย
เราต้องยืนออกันคือเราต้องทำอะไรมันไม่มี quest ให้ตรงให้ทำอ่ะ
ไม่มีอะแต่ตอนนี้คือแบบยืนกดดันฆาตกรก่อนฉันคิดว่าในสี่สาวสี่สามสาวหัวทองนี้น่าจะมีใครสักคนหนึ่งที่เป็นฆาตกร
ผมว่าไอ้ยืนนิ่งๆเนี่ยไอ้ยืนนิ่งๆตะกอมมาที่ดำขาวตายแล้วเฮ้ย
นั่นมะม่วงมะม่วงมีคนตายนั่นน่ะชุดมะพร้าวใส่ชุดมะพร้าว
มะพร้าวมะพร้าวมะพร้าว
มะพร้าว มะพร้าวมะพร้าวมะพร้าวเป็นคนฆ่าอย่าไปใกล้อย่าไปใกล้อย่าไปใกล้มะพร้าวนั่นเปิด
เฮ้ยมันแทงยับเลยมันแทงยับเลย
เขาเปิดเผยตัวตนแล้วเขาอึดอัดเขาอึดอัดเขาอึดอัดใครยิงใครเป็นนายอำเภอยิงมันด่วนยิงมันด่วนมะม่วงช่วยฉันด้วยมะม่วง
มันตายไปแล้ว
อุ้ย ตายยังตายยัง ยังไม่ตายมะพร้าวยังไม่ตายนายอำเภอตายแล้วหรือยังปล่อยฉันขึ้นสิ ไปหลบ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 อยู่หลังหลบหลบอยู่หลังไอ้น้ำเธอไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรจ้ากดนั่งเร็ว
แล้วกดได้ยังไงแต่ว่าถ้าว่าเราไม่มี
รอด ไปเรื่อยๆอ่ะรอดได้นาน
คนยิงฆาตกรเกมมันก็ไม่จบสิ
เฮ้ยมะพร้าวมันล่าใหญ่เลย
ไม่มันล่าอำเภอนะอำเภอตายแล้วนายอำเภอตายแล้วช่วยด้วย
ถือมีดมาแล้ว
มันถือมีดมาแล้วมันถือมีดมาแล้วไป
โอ้ตาชัย
หนีหนีหนีตรงนี้
ตาอยู่กับมีดคู่ใจของเขา
ว้ายมะม่วงมันปามีดขึ้นมาหามะม่วง ไปโดนไปโดนในจริงก็ไปโดนสิโอ้โอ้โอ้ไม่โดนไม่โดนไม่โดนในจริงก็อย่าดิ้นสิจ้าโอ้อย่ามาปาปาอ่ะโอ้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 ไม่โดนไม่โดนไม่โดนปาไม่โดนโอ้วายปาไม่โดนอุ้ยมะม่วงมันโมโหแล้วมันไม่ปาแล้วมันปีนขึ้นมาไล่พวกฉันแล้วไม่สนฉันเก็บไข่
ไม่ได้ใครเป็นนายอำเภอ
Easter egg ก่อนไข่ Easter egg เยอะมากเลยโอ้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 อย่านะอย่าอย่ามะพร้าวอย่าใจเย็นไอ้ลูกมะพร้าว <laughs> อุ๊ยชนะ นี่เห็นไหมนายอำเภอโดนฆ่าแล้วจริงๆก็โดนฆ่าคนแรกเลยนายอำเภอไปยืนข้างลูกมะพร้าว
อำเภอโดนจ้วงแล้วโดนจ้วงสุดคม
โดนจ้วงไปแล้ว เอาล่ะเกมต่อไปโอ้ยยังไม่ได้เป็นฆาตกรนะอยากเป็นฆาตกรบ้าง
เป็นฆาตกุย
แบบเดิมเลยแบบเดิมเลยใครเป็นฆาตกร
เฮ้ยเราต้องหาคนอยู่ด้วยเนี่ยว่ะ
ใช่เราต้องหาคนอยู่ด้วยเราอยู่คนเดียวไม่ได้นะมะม่วงฉันไว้ใจพวกเธอได้ไหมเนี่ย
เรามาอยู่คนเดียว
<laughs> หน้าตาดูไม่ค่อยน่าไว้ใจสักเท่าไหร่ดูสิฉันไว้ใจพวกเธอได้ไหมอ่ะ
ไว้ใจฉันได้เลยนะจ๊ะดูจากหน้าตาของฉันก่อนดูสิน่าไว้ใจสุดๆ
หน้าตาเขาดูน่าไว้ใจดีนะอุ้ยเขามายืนใกล้อย่ามายืนใกล้ฉัน
ผมอยู่กับใครก็ไม่รู้
นี่มีมะม่วงแม่สาวผมทองคนนี้นี่ใส่ชุดม่วงนี่ไม่ค่อยน่าไว้ใจสักเท่าไหร่อุ้ยอย่ามาใกล้อย่ามาใกล้อย่ามาใกล้ฉันเด็ดขาดตอนนี้ทุกคนมารวมตัวกันที่รถถังทำไมฉันอยู่กับแก๊งสาวผมทองแล้วฉันรู้สึกกลัวยังไงไม่รู้
อย่าโดดดิวะ เดี๋ยว
ว้า ฉันโดนแทง
ว่าไอ้บ้านี่เป็นฆาตกรแน่เลย
นี่ แม่สาวชุดนักเรียนแม่สาวชุดนักเรียนหน้าแหลมใส่เสื้อที่มีแบบเขาเรียกว่าประชิมนิเทศ <laughs> เขาแทงฉัน
สิ่งที่คืออะไร
เขา
มันคือใคร
เป็นเสื้อนักเรียนที่มีแบบว่าเขียนอำลากันอะเต็มๆอะหน้าแหลมๆใส่ผมทองแล้วมีเดียวสองข้างมันฆ่าฉันไปแล้ว เมื่อกี้ยังแบบยังคุยกันอยู่เลยว่าไว้ใจได้หรือเปล่า
โอ้เอานายอำเภอโดนคนแรกเลย
อ้าว แม่สาวชุดม่วงเป็นเหรอฉันว่าแล้วไงนางดูแปลกๆเพราะนางเดินมาใกล้ฉันฉันขอโทษนะแม่สาวชุดนักเรียนฉันรู้สึกว่าโยนความผิด
เดี๋ยวไว้ผมเป็นฆาตกรผมไล่เฉือนทุกคนเลยเราจะรู้ได้ไงว่าใครเป็นนายอำเภอเราต้องสุ่มแทงเอา
ไม่ใช่ต้องสุ่มแทงเอาแต่ถ้านายสุ่มแต่ถ้านายแทงเพื่อนไปแล้วใช่ปะแล้วถ้านายเห็นใครถือปืนนั่นแหละคนนั้นน่ะนายอำเภอแล้วเขาจะไล่ยิงนาย Loading map
เขามีกระสุนกี่นัดอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันฉันเป็นผู้บริสุทธิ์อีกแล้วเฮ้ยมะม่วงมะม่วงเฮ้ยอย่างงี้
เฮ้ย แล้ว ชักปืนยังไงอ่ะชักปืนยังไงอ่ะผมกดชักปืนยังไง
นะมาอยู่กับฉันได้อยู่ไหนมะม่วงอุ้ยฉันนี่เสียงมีดมะม่วงเริ่มนี่เสียงมีดแล้วใครจ้วงใครจ้วงใครใครจ้วงใคร
อยู่รถกี่เมตรแล้วผมชักปืนไงมันชักปืนไง
ฉันหานายอยู่ฉันหานายไม่เจอ
ผมอยู่ข้างหลังอยู่หลัง
นี่เจอแล้ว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 วาย
เจอแล้วเจอแล้ว อยู่ผมปลอดภัยทุกคนปลอดภัยว้ายตก
อุ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยลงไปมะม่วงขึ้นไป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 นายถือปืนไว้ฉันกลัวฉันกลัว
ถือปืนยังไงอ่ะมันถือโอ้ยไงเลขหนึ่ง
นี่กดปืนกดปืนดูสิจิ้มหน้าใครคนนี้เป็นหรือเปล่าเบคอนเป็นหรือเปล่า FC ครับเป็นหรือเปล่าเนี่ยคนนี้ได้เลยมะม่วงฉันคิดว่าคนนี้นี่ที่เป็น FC นี่คนนี้นี่คนนี้แน่ๆ
FC
คนนี้แน่ๆนี่คนนี้นี่คนนี้เป็นนี่เบคอนนี่โว้ยนั่นไงมะม่วงยิงยิงมะม่วงยิง อย่างนั้นละเย้
ตู้เลยว่าหัวคมไอ้น้อง
โถ่เอ้
เหี้ย
ย
เป็นไวไอ้น้อง
ฉันแทงได้ไม่โดนเลยนะมะม่วงโถ่ ขีดเลยทีเดียวบะวิ่งจะบะวิ่งเข้าอาจจะวิ่งมาฆ่ามะม่วงก็คือขีดเลย
หัวเลย เต็มหัวเลยเดี๋ยวผมทีมมันเยาะเย้ยเต็ม
โธ่ เกิดการประชุมอะไรนี่สาวผมทอง <laughs> ทำไมสาวผมทองเต็มไปหมดเลยฉันอยากเป็นฆาตกรบ้างฉันเป็นผู้บริสุทธิ์มาหลายตาแล้วอ่ะ
เป็นผู้บริสุทธิ์ตกภาษาไทย
ไม่ฉันไม่ไว้ใจนายมะม่วง
ใกล้เขาอย่าไปใกล้เขาตกภาษาไทยคน
ฉันเห็นด้ามคมๆของนายแล้วฉันไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่
ไว้ใจดั้งของผมของฉันซะว่าฉันจะเอาจมูกทิ่มแกให้ตายไปเลย
<laughs> อุ้ยใครยิงปืนเสียงใครยิงปืนฉันรู้สึกกลัวด้านในมันแคบเกินไปไหมมะม่วง
ผมจะใช้ปืนแทงแล้วผมจะใช้มีดยิง
ทำไมนายขึ้นไปได้โอเคฉันขึ้นได้แล้วนี่นายเป็นฆาตกรหรือเปล่าอ่ะ
เฮ้ยผมมีค้อนด้วย
พี่ม่วงครับผม FC พี่ม่วงมากเลยนะครับแม่ผมจิ้มหน่อยแล้ว แต่ตอนนี้ฆาตกรยังไม่ทำงานเลยอ่ะตอนนี้ฆาตกรไม่ทำงานเลยแหละเขาน่าจะกังวลว่าเขาจะจิ้มใครหรือเปล่าเพราะเรารู้สึกว่าในหมู่พวกเราน่าจะมีนายอำเภออย่ามาใกล้ฉันอย่ามาใกล้ฉันสาวผมทองเว้ยเอ้ยใครยิง
ผมแบบเดินตามผม แหละ เราต้องรอดู เฮ้ยเขาชักปืนเขาชักปืนคนนี้ไว้ใจได้
ใคร ยิงใครยิงใครยิงใครยิงอ๋อคนนี้เหรอสาวผมทองคนนี้ใช่ปะ
ตา มคนนี้
เอ้าฆาตกรไม่ทำงานเลยโหเกมนี้ก็คือแบบ
นี่ไงตายแล้วนี่
ง่าย อ่ะฆาตกรตายเหรอ
คนนี้เขาจะชักปืนยิงผมเขาเลยแบบโดนนายอำเภอแบบที่ยืนอยู่ข้างหลังผมยิงตาย
อ๋อคนนี้เหรอเป็นฆาตกรอุ้ยแต่เขาแบบไม่ทำอะไรเลยนะเขาเดินตามพวกเราเฉยๆเลยอ่ะ
เขาเดินเขากำลังจะแทงผมเลยเขาโดนคนนี้ยิง
อ๋อ
เป็นนายอำเภอ
วายแย่จังเลยตาหน้าฉันต้องได้เป็นฆาตกรอ่ะ
โอ้ยฉันเป็นนกต่อนะแกไม่รู้เรื่องซะฉันคือ
อยากเป็นฆาตกรนะ
ผู้ว่า
รอบนี้ฉันจะได้เป็นอะไรโอ้ จะได้เป็นคนบริสุทธิ์อีกแล้วอ่ะมะม่วงจงเปิดเผยตัวตนของนายออกมาซะดีๆอุ้ยอุ้ยมะม่วงอุ้ยเสียงคนฆ่ากันอยู่ด้านล่างอยู่ไหนเอ๊ะ
รอ ไหนอะ
ไม่รู้ได้ยินเสียงแถวๆนี้ ไม่
ตรงไหน
ฉันไม่รู้มะม่วงฉันไม่รู้ <laughs> ฉันไม่รู้มันเสียงแบบแทงกันอยู่ตรงนี้แป๊บนึงนะฉันขอไปดูที่เกิดเหตุก่อนมะม่วงเขาตายมะม่วงมะม่วง มีคนตายตรงนี้แล้วนายเดินออกมามะม่วงอย่ามาใกล้ฉันอย่ามาใกล้ฉันมะม่วง
เฉือนให้หมด หมด เฉือนหมด เฉือนหมดเลย
ฉันว่าแล้วไง
เฉือน
มันนี่เสียงคนแทงกันอยู่ด้านล่างแล้วก็คือ
เฉือนให้หมด เฉือนไอเบคอน FC เหรอ FC เขาตายซะ FC เหรอ
ฉันว่าแล้วเดินไปเอ๊ะทำไมได้ยินเสียงคนแทงกันเดินออกมาปุ๊บเห็นมะม่วงวิ่งวิ่งออกมาพอเดินไปดูเห็นคนตายฉันเลยมะม่วงเป็น
โอ้ ยิ้มเลยผมยิ้มเลยคุณเดินกล้าเดินผ่านผมได้ยังไงกัน
เอาไม่ไงฉันก็ไม่มั่นใจฉันก็เลยแบบว่าลองเดินไปดูดีกว่าเผื่อเจอศพจริงๆด้วยแล้วเดินไปดูก็คือเจอศพมะม่วงไม่ได้เลยอ่ะนายมันขี้โกงอ่ะ
ไหนวะ คนมันแอบอยู่ตรงไหนกันนะ
แย่แย่แย่สุดๆเอาล่ะอุ้ยด่านใหม่ด้วย
เฮ้ย
ฉันก็เป็นผู้บริสุทธิ์เหมือนกันหนูวีต้าเองจ้าโอเคจ้าวีต้าจังไม่มีใครไว้ใจใครทางนั้นแหละมะม่วง <laughs> ฉันก็ไม่ไว้ใจนายเว้ยตกใจหมดเลยผมเป็นนายอำเภอนะคะพี่ฉันหนีฉันก็เป็นนายอำเภอเหมือนกันแหละนี่
โอเคผมรู้แล้วใครเป็นฆาตกร
โอ้ my god ใครฆ่าเพื่อนมะม่วงมีคนฆ่าเพื่อนแหละมะม่วง
โอเค อย่า
มะม่วงมะม่วงเราอยู่ด้วยกันก่อนดีมะม่วงอยู่ด้วยกันก่อน
โกรธ เอาคืนเหรอ
นี่จวงหลังนี่จวงหลังอ้ายอย่าทำฉันอ้ายไหนมาให้ฉันฆ่าสิดีสาวหัวเขียวเหรอนี่สาวนี่อุดแทงหมู่สังหารหมู่เลิศ เหลือใครอีกนะดูสิโอ้ยมีคนแบบนอนเต็มทางเลยมันอยู่ที่แคบอ่ะมันแบบมันเลยแบบ
โอ้นี่ผมดึงได้ละ
เลิศหน่อย มีการทิ้งรอยเท้าไว้อ๋อฉันเห็นคนผ่าน หน้าประตูห้องไปแป๊บหนึ่ง
เฮ้ยคุณเดินมาคุณเจอเลยเนี่ยผมไปแล้ว
อ่ะนี่ วู้ฮู้ในที่สุดฆาตกรเยกี้ก็ชนะแล้ว
เฮ้ยทำไมได้หมดวะ
<laughs> เลิศสุดฉุดไม่อยู่ มันเลิศมันปังไม่ไหวแหละทุกคน <laughs> เมื่อกี้น้องที่เป็น FC อ่ะก็คือเขาเป็นนายอำเภอแล้วคือที่เขาชักปืนขึ้นมาเว้ยแล้วคราวนี้น่ะน้องอะยิงผ่านแบบเฉียดหน้าไปนิดเดียวเอง <laughs> ก็เลยจับมีดฆ่าก่อนเลย <laughs> ก็เป็นไงบ้างคะสำหรับการเล่นเป็นฆาตกรของไอกับมะม่วงนะคะทุกคนก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไปนะคะทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับคลิปนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายจ้าน้องวิต้า